สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะแม่หมูเนาะ
ค่ะ
นะครับกับไปหลายที่หลายหม่อง
กำลังจะเข้าบ้าน
นะครับ อ่าช่วงค่ำแล้วท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็นำน้ำนะครับท่านผู้ชมจำนวนสามสิบแพ็ค นะครับรวมด้วยกับ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซี บ่าวเฒ่าและกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่านะครับมาถวายปู่นะครับ วัดทุ่งสว่างพี่น้องนะครับบ้านบ้านดง ทั้งอำเภอทั้งอำเภอทุ่งฝนทั้งอุดรพี่ละท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
สาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านได้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี แม่หมูแน่ เอฟ ซี บ่าวเฒ่า และกับแม่หมูบ่าวเฒ่านะครับธรรมดาบ่าวเฒ่าไปก็จะนำน้ำไปถวายอยู่แล้วพี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่าจะ มักทำบุญถวายน้ำท่านผู้ชม นะครับไปก็ได้ อ่าแต่ละที่แต่ละหมองนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา แม่หมูฝันก็ถือว่าแม่นอยู่ดิ ฝันอยู่โรงพยาบาลนะแม่หมูเนาะ
แม่นกับ ฝันกับฝันแม่นอยู่แต่ว่าแห่งบ่มัก
ผีอยู่โรงพยาบาลมาเคาะประตูบอกว่าแม่หมูได้รถ
อืมบ่มัก
รถไม่ป้ายแดงทะเบียนสามห้าสี่หนึ่ง
รถใหม่ แม่นเห็นตัวแดงจึงครึ่งเลยแต่ว่าแม่หมูหุ่นบ่ได้ตัดสามหนึ่งเนาะ
เออ เห็นตัวเองว่าตัวแดงเลยบอก
ตัวแดงเลยเด้
อืม
ตัวแดงเลย
อืม สามห้าสี่หนึ่งแม่หมูเพิ่นมักแต่สี่หนึ่งกับสามห้า
แม่นว่าสามหนึ่งมันออกยากเนาะก็เลยโอ้
เมื่อเช้าออกเดินทาง
ก็บ่ได้โชคแล้วค่ะผู้ชม
เห็นบอกบ่าวเฒ่าฝันคักแล้ว
ฝันแล้วเออ
เออ เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปชมไปฟังน้ำกันนะพี่น้องเด้องวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้อยู่วัดนะครับวัดบันดงพี่น้องนะครับปูวาไทยให้ เอฟ ซี บางในเด้ออันนี้เป็นเจดีย์พี่น้อง เจดีย์องค์ปู่ดำนะครับจะมีปู่ดำ
เจดีย์หาพระองค์เพิ่นเอิ้น
อ่า แต่ก่อนแต่ก่อนจะมีแต่ปู่ดำปู่ดำองค์เดียวแต่ว่าปู่ได้ได้ไปเชิญอ่าได้นำได้นำเพิ่นมา
จ้ะ
มา
ประดิษฐานนี่
อ่ามาอยู่นี่นะครับอีกห้าอีกสี่องค์นะครับก็ได้เป็นเจดีย์ห้าห้าพระองค์ห้าองค์พี่น้องเนี่ยด้านในก็จะเป็นองค์ปู่ดำ นะครับ ปู่ว่านะครับผม ผู้เพิ่นมาขอพรขอโชคขอลาภก็สมปรารถนาอยู่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าทายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ปู่ว่าหาผู้ใดอยากเข้ามากราบมาไหว้มาขอพรมาขอโชคพี่น้อง นะครับ บ้านดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับวัดทุ่งสว่าง นะครับ อำเภอทุ่งฝนนะครับจังหวัดอุดรธานีนี่พี่น้อง นะครับสามารถเข้ามากราบ ขอพรขอโชคขอลาภพี่น้อง นะครับ ก็จะมี นะครับมีทั้งหมดนะครับองค์ปู่ดำท่านผู้ชมละกะ ทั้งหมดจะเป็นห้าองค์พี่น้องนะครับหาองค์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในเจดีย์ ถ้าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจากหน่อยเดี๋ยวจังไปฟังความฝันแม่หมู นะครับเขามาแล้วอู้พี่น้องเป็นคือมนต์ขลัง นะครับบ่าวเฒ่ามากราบมาไหว้เพิ่นแล้วพี่น้องขอพรขอโชคให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องแล้วนะพี่น้องเนาะอ่าเอาถ้าให้เบิ่งจากหน่อยพี่น้องนับไปฟังความฝันแม่หมูเด้อบาทนี่เออ นะครับสาธุเด้อปู่เด้อนะครับองค์ปู่ดำพี่น้อง นะครับ อยู่ในเจดีย์ก็จะมี ห้าองค์นะครับผม ครับอยู่ด้านหน้าก็จะมีเจ้าทินเพิ่นเฝ้าอยู่พี่น้อง <laughs> ลูกศิษย์ปู่เฝ้าอยู่เนี่ย อ่านี่ อันนี้ก็คือ เจ้าทินเพิ่นเฝ้านะพี่น้องเนาะ <laughs> เจ้าทินเพิ่นเฝ้าอยู่แต่เพิ่นมาน่ะ คุ้นเคยเด้พี่น้องนี่เห็นไหมครับปุ่นนะเพิ่นก็ตื่นแน่จากหน่อยเอานะครับจังไปฟังแม่หมูนะครับผม สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่หมูแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าสุขุสุคนนะคะ
วันนี้วันที่
เก้า
เก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม
กันยายน ค่ะ
แอร์ นะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าพุ่นละกับแม่หมู นะครับก่อนจะกลับเข้าไปบ้านนะแม่หมูเนาะ
จ้ากำลังสิกลับเข้าบ้านพอดี
กลับ กลับเข้าบ้านทุกค่ำทุกแลงก็จะแวะตลาดก่อนพี่น้อง
มื้อมื้อนี้คือสิบ่ได้แวะดอกเนาะแวะโอ้แวะคือเก่า
จะได้แวะแวะอยู่เด้เพราะว่าต้องซื้อบ้าวเฒ่าต้องแวะซื้อกับข้าวฝากพี่สาว
ค่ะ ซื้อกับข้าว ค่ะ
แล้วก็ว่าจะแวะ อ่ามื้อนี้จะซื้อปลาทูไปให้เจแล้วปน
อืม
มื้อวานได้สมผักแป้นมา <laughs> เอาพี่น้อง
จ้ะ
แม่หมูเราบอกตั้งแต่ขึ้นรถพุ่นละแล้วว่าเราฝันคัก ฝันว่าจังใดแม่หมู
ก็เป็นแนวทางความฝันเนาะคุณผู้ชมแต่ว่าก็บ่ได้ฝันเป็นตูดอก
อืม อืม
แต่ว่าก็หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักตัวที่แม่หมูแปลก็ลองแปลเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแม่หมูก็ฝันแบบนี้เนาะ
อ่า อืม
ค่ะ แม่หมูฝันว่าบ้านแม่หมูนะหมู่บ้านนะเป็นงาน
อืม
เป็นงานเขาเจ้าจัดงานว่าเขาเจ้าจะมีงานบุญ
แบบมีงานบุญหมู่บ้านบ่
แม่นหมู่บ้านเฮานี่
อืม
จะมีงานบุญว่าซั่นก็เลยว่าจั่งซี้บาดนี้แม่หมูก็เลย
เป็นงาน อืม
ย่างย่างมาบ้านนี่แหละมาบ้านเจ้าของนี่แหละ ก็เลยมีคนเอาปลามาให้สามโต
อ่า
ว่าให้เอาไปเฮ็ดน้ำขนมน้ำขนมเส้นนะให้คนกินว่าซั่น
อืม น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้น
อืม
เออแมนบาดนี้ก็เลยว่าก็เลยเอาน้ำเพิ่นก็เลยว่าเออไว้นี่ก่อนปลาดุกสามตัวนั่นก็เลยว่างไว้ก็เลยเข้ามาในบ้านเจ้าของ
อืม อืม
แต่ว่าบ้านแม่หมูน่ะบ่แม่นหลัง เก่าเด้บ่แม่นหลังปัจจุบันเด้
อืม
เป็นหลัง มันจะเป็น บ้านสองชั้นมีปูนกับมีไม้อยู่ข้างเทิง
อืม
บัดนี้แม่หมูก็เลยว่าเอ้า เป็นหยังแม่แม่หมูนี่เป็นหยังคือมาทำความสะอาดบ้านแม่หมูว่าจังซี่
เป็นบ้าน บ้านหลังเก่าที่ท่านได้สร้างใหม่
แม่นที่ท่านมาสร้างใหม่
อ๋อ คือว่าฝันเป็นเห็นบ้านหลังเก่า
ค่ะ เห็นบ้านยังเป็นร้านหลังเก่าอยู่
อ่าบ้านหลังเก่าอยู่อืม
มันเป็นบ้านปูนแล้วก็มีมีไม้ทั้งเทิง
อ่าชั้นสองอืม
แม่น บ้านก็เลยว่าเป็นหยังแม่นี่เป็นหยังคือบ่ทำความสะอาดบ้านให้แหน่เป็นหยังคือปล่อยหกปล่อยอันนี้แท้ว่าซั่นกระเทิงศูนย์ให้แม่
อืม อืม
สิศูนย์แห้งแท้ว่าซั่นเป็นหยังคือบ่เฮ็ดบ่นี่ให้ว่าซั่นก็เลยเอาฟอยล์น่ะมากวดไม่กวดนะกวดไปนำมัน
อืมอืม อืม อืม
ซอกน้ำเฮียนนั่นนะ
อืม
บาดนี้มันละเป็นเป็นมองข้างๆเฮียนน่ะไหม
อืม
ข้างเฮียนมันละเป็นเป็นโพ่นๆ
อืม
เป็นโพ่นเป็นคือจังคือจังกองดินนี่นะ
เป็นให้กองดินเป็นโพนขึ้น
เป็นโพ่นขึ้น
อืม
บาดนี้แม่หมูก็เลยว่าโอ้ยจนว่าเป็นโพ่นเนาะก็บ่เก็บบ่กวดว่าซั่นก็เลยใจให้ใจให้แม่น่ะบาดนี้แม่ก็ย่างนำก้นเอาแม่เจ้าย่างมาหยังเจ้าคือบ่นี่ว่าซั่น
อืม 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 อืม
บาดนี้ก็เลยเอามือนี่ ส่วนไป
อืม
ส่วนไปกบแล้วเต้นดงขึ้นมา
โอ้
กบน่ะตัวบักใหญ่
ส่วนโพ่นดินน่ะ
แม่น
กบเนี่ยเต้นออกมา
เต้นออกมาเอ้ากบว่าสั่นว่า
อืมอ่า
บานนี้ก็เลยว่า หืมกบว่าสั่นก็จับเอาจับกบน่ะที่แรกจับให้แม่แม่แม่เอาอัน
อืม
เอาผ้าแยงเอาถุงแยงมาใส่สั่นก็เลยเอาใส่ให้แม่เอาถุงแยงใส่
อืม อืม
บาทนี้ ก็เลยขวดไปอีก เต้นขยโยกออกมาอีก
อืม
สองตัวมันขี่กันไหม
คือว่ามันมันเป็นคูเลย
แม่นเป็นครู
มันขี่กัน
มันขี่กันมา
สองตัวขี่กันเต้นออกมาคู่กันไหม
เต้นออกเต้นออกมาอีกบาดนี้ก็เต้นออกมาอีกแม่หมูก็เลยจับเอานะ
อืม อืม
ไปมือเลย
โอ้เต็มมือเลย
กบ ไม่จะโตใหญ่ไหม
กบเป็นตัวยังไง
แม่น
อืม
ก็เลยเอาเอาแม่ใส่ใส่สั่นว่า
เออ
ป๊าดจะเป็นโพดเป็นโพอัน
อืม
บ้านบ่ทำความสะอาดจักเทียจนกบเขามาส้นว่าสั่นว่า
เออ
จับเอากบนั่น
อ
มีแต่
ืม
หยุมเอาว่าสั่น
หยุมเอาเลยแต่ว่ากบนี่ขี่กันออกมาเป็นคู่เป็นคู่
เต็มมือเนี่ย แม่นขี่ออกมาเลยขี่กันออกมาน่ะป๊าดว่าสั่นว่ากบใหญ่ว่าสั่นเต็มมืออาญาอยู่กบน่ะกำกำเทละสองเด้
โอ้ อืม บ่
แม่น
สองกำมือเลย
เต็มสองกำมือเลยยับเอานะก็มาใส่ถุงแยงใส่แม่แม่ก็เป็นผู้ใส่
อื ม อืม
อุ้ยดีใจบัดว่าได้กบ
เออ
อืม ดีใจแห้ง
อืมดีใจ
แม่หมูก็
ตีจังไหนล่ะแม่หมูแม่หมูมักตัวใดล่ะ
หาแม่หมูตีเด้อ
อืม
กบนี่เป็นเก้าเด้
กบเป็นเก้า
แม่น
อ่า
มันขี่กันแม่
อ่า
กบขี่กัน
ขี่กันออกมาเป็นคู่
เป็นคู่
อ่า
มันก็สองเก้า
เออคือว่ามันขี่ออกมากับเป็นสองตัวคู่กันออกมา
แม่น ของเออสองตัวเต้นโคโยออกมาเนาะ
เออมันคู่กันออกมามันขี่กันออกเออมันออกจากพ้นน่ะทีละเป็นคู่ออกมา
แม่นแม่น เต้นออกมาเลยเขาเขาเขาเอามือขวดมันก็เต้นออกมาเสียคุบเอาเสียน่ะ
อืม กบเก้าแล้วก็สอง
อืมมือก็เป็นห้า
มือเป็นห้า
แม่หมูตีห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
แมน
ปีห้าสองเก้า
แมนแต่
อืม
เอฟ ซี สิมาคือแม่หมูบ่ก็บ่รู้
เอา บ้านเลขที่แม่หมูเท่าไหร่
บ้านเลขที่แม่หมูหนึ่งสองสี่
บ้านเลขที่แม่หมูหนึ่งหนึ่งสองสี่
แมนค่ะ
บ้านเลขที่แม่หมูหนึ่งสองสี่
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
อืม
แต่ว่า เอฟซี
เอ้า
อะไร
ปลาสามตัวจะบ่ตีบ่
ปลาสามตัวมันเป็นปลาดุกเด้
ปลาดุก
แม่น
บ่แปดสามบ่
เดี๋ยว
ปลาดุกบ่มีเจ็ด
แม่น
แต่ว่าปลากับน้ำเจ็ดน้ำแปดที่พี่น้องเด้อถ้าบ้าวเท่ากับห่วยฝันได้ปลาที่แรกก็จะบ่เป็นนี่บ่ ได้จับบ่ปลาเขาจะเอามาฮะ
เขาจะ ได้จับเขาจะมาให้เขาจะมาให้ก็ว่าเออเอาอยู่
เออ
เขาจะบอกว่าเอาไปเฮ็ดน้ำขนมสุคนกินเขาจะว่าจังซี่ปลาสามตัวนี้
อืม อืม นั่นแล้ว
นั่นละบัดนี้ก็เลยก็เลยเอาว่างไว้เอาน้ำเขาเจ้าอยู่ก็เลยมาว่างไว้ก็เลยเข้ามาในเฮียน
อืม แต่ว่าบ่ได้ตีปลา
บ่ได้ตีปลา
ว่าตีทั้งกบพี่
มาตีทั้งกบมัน
ตีฟันมาได้จับมันได้จับคัก
มันได้จับคักแหม่อืมจับคัก
อืม
อืม
อ่า
จับคักอีหลีแต่ว่าแต่ว่าฝันว่าเป็นตูเนาะแต่ว่ากระแปรเอาจังซี่นะ
อืม คืองวดที่แล้วแม่หมูฝันอยู่โรงพยาบาลที่เพิ่นผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลเพิ่นฝันว่าผีพี่น้องย่างรวยลายรวยลายมาเคาะหน้าห้อง
ค่ะ แมน
นะเพิ่นว่าย่างมาเต็ม
เต็มนะ
ที่บ่าวเฒ่าไปเยี่ยมแม่หมูโรงพยาบาลเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเลยว่าเป็นอาจจะเป็นผีนะเนาะวิญญาณ
แมน เพิ่นแมนเพิ่นว่า
มาเคาะ
อันคุณคือผู้โชคดีเพิ่นว่าจั่งซี่มามามาเอารางวัลเพิ่นว่าจังซี่รางวัลอีหยังมาเจ้าเป็นผู้ได้ว่าซั่นก็เลยไปไปเพิ่นเขาเจ้าละมอบกุญแจรถให้นะ
เออ อืม เออ อืม อืม
เอาว่าซั่นรับมอบให้อย่างดี
อืม
นี่ล่ะรถเจ้าว่าซั่น
อืม
เบิ่งทะเบียนมันก็เป็นตัวแดงยังคืงเนาะ
อืม
มันก็สามห้าสี่หนึ่งแม่หมูก็มักแห้ง
พี่น้อง สามห้าสี่หนึ่งแม่หมูมักแห้งตัวไหน
แต่ว่า มักแห้งสี่หนึ่งแล้ว
สี่หนึ่งกับสามหาพี่น้องบ่าวเท่าก็เลยบ่ได้ตัดให้สามหนึ่งพี่น้องเออ
ค่ะกับสามห้า จ้ะ สามหนึ่งก็บ่มักแล้ว
สามสี่ก็ตัดห้าสี่ก็ตัด
ค่ะ
มีตัวเดียวที่บ่าวเฒ่าบ่ตัดให้คือสามหนึ่ง
ก็สามหนึ่งแม่หมูบ่มักแม่หมูบอกเล้ยว่าแม่หมูบ่มักสามหนึ่ง
โอ ตอนวันนี้แม่หมูมักหาสองเก้า
ค่ะ ห้าสองเก้า
บ้านเลขที่
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
อ่าแต่
ป่าบ่าวเฒ่าจะตีให้ได้พี่น้องเด้อ เจ็ดแปดสาม
อืมค่ะ
ป่าเป็นเจ็ดเพราะว่า
แต่ เอฟ เอฟ ซี มาถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
อืม อืม
แม่หมูน่ะอายุสี่สิบสี่ปีเกิดพศสองสี่
อืม อืม
จ้ะ
อ้าวเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
จ้ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องอันนี้ที่แม่หมูเพิ่นฝันอยู่โรงพยาบาล นะครับตัดสุโตพี่น้องบ่ได้บ่ได้ตัดให้แต่สามหนึ่ง
อืม
โอ้ยเพิ่นว่าฝันเห็นโตสีแดงนะครับ
ย่านบ่มักเนาะ จ้ะ
อ่าเลขทะเบียนเพิ่นว่าเขาเจ้ามอบรถให้ทะเบียนรถโตสีแดงได้นี่ไหม
จ้ะ
สามหนึ่งบ่ได้ตัดให้คู่เดียวเท่านี้ อ่าเอางวดนี้ท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้จับกบกบนะ ขี่กันออกมาเป็นคู่เป็นคู่มีแต่กบตัวใหญ่
มีแต่กบนี่เต็มกำมือเลย
แม่หมูนะเพิ่นตีให้ห้าสองเก้านะครับบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสองสี่ ชุดเน้นคือหาสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อจากเก้าหาสองเก้าสองหากะสลับกันเอา มันบ่แม่หมู
จ้ะ
ห้าสองห้าเก้าสองเก้าตัวเน้น นี่แหละครับผม
จ้ะ
หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่นี่บ้านเลขที่บ่าวเฒ่าตัดให้นำ
ค่ะ
เจ็ดแปดสามนี่บ่าวเฒ่าตัดให้ได้อพี่น้องเด้อ แม่หมูมาเขาจะเอาปลามาให้สามตัว
ปลาสามตัวเอามาเฮ็ดให้เฮ็ดน้ำขนมให้คนกิน
อ่า อ่าปลาสามตัวอืม
ค่ะ ว่าเอาให้คนกินว่าซั่นเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดสู่ผู้คนกินเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยว่าเออเออเอาว่าซั่นก็เลยว่างไว้จังว่าก็เลยได้ย่างเข้าบ้านเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่าบ้านนั้นเป็นบ้านหลังเก่า
อ่า อืม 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 อ่า
ค่ะ หรือว่า เอฟซี
อืม
ที่บ่มักแม่หมูที่ตีให้นะคะลองแปลเบิ่งเนาะบ่าวเฒ่า
อืม อืม
ค่ะแปลเป็นตัวใดแต่ว่าบ่าวเฒ่ามันก็แปลให้ก็งามอยู่เนาะ
อืม เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
แต่ที่จริงบ้าวเทาว่าอาจจะเป็นห้าแปดสามแต่ถามว่าแม่หมูได้จับปลาว่าสนดอก
จับก็เอาน้ำเพิ่นมา
แต่ว่าปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดปลาดุกมันบ่มีบ่มีเจ็ดบ่มีเจ็ดนะนะแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้เอาผู้ใดมักห้าแปดสามก็ได้ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเฒ่าตีให้เจ็ดแปดสาม
เมียนค่ะ จ้ะ
เออ นะครับกระตัดเอาเจ็ดแปดแปดสาม
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดสามอืม
จังว่าก็เป็นจังอันนั้นอยู่ดีเนาะ
อืม
แต่แฟนแม่หมูก็ยังฝันว่าอัน
อืม
แมรี่ผู้ที่เพิ่นไปเฝ้าน่ะเสียชีวิต
อืม
เพิ่นก็เกิดพศสิบสาม
เลขเพิ่นเข่าพร้อมไม่รี่ที่เป่าแม่หมูเลขเพิ่นหกห้าห้าหกเลขเพิ่นเข่าพร้อม
ค่ะ แม่นที่เพิ่นก็เข้า แม่หมูก็ว่าอยู่เอ้าบ่แม่นเลขเพิ่นสิเข้าบ่เฒ่าว่าซั่น
อ่า อ่า
จักแล้วว่าซั่นเพิ่นอายุห้าสิบห้าปีเนาะ
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
เกิดพศสิบ สิบสาม
นะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับแม่หมูฝันนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน นะครับห้าสองเก้าเพิ่นฝันว่าได้จับกบนะครับ
จ้ะ
ขี่กันออกมาเป็นคู่เป็นคู่เพิ่นว่า นะครับ มือหากบเป็นคู่จับเทียละเป็นคู่ก็ได้สอง
แม่นเต็มกำมือเลยมันจะโตใหญ่
จับเทียละสองโตเพิ่นว่ากบเก้าห้าสองเก้าเก้าห้าสอง
ค่ะ
หนึ่งสองสี่บ้านเลขที่เพิ่น นับบ่าวเฒ่าตีให้ที่เพิ่นฝัน เขาจะเออกป่ามาให้พร้อม
ค่ะ
สามตัวก็ได้ตีให้เจ็ดแปดสามหรือห้าแปดสามนะพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่หมูเพิ่นมักคือห้าสองห้าเก้าสองเก้าพี่น้อง
ค่ะ
เออ เอานะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณแม่หมู
ค่ะ
นะครับ หาได้โชคงวดที่แล้วเสียดายเนาะ
จ้าเสียดายย้อนบ่มาก
เออจะ
<laughs> ก็เลยบ่มีโชคนำเพิ่น
ก็จะได้เดินทางกลับพี่น้องค่ำแล้วนะครับผมจังมากันเลยเอาพอดีแม่หมูเพิ่นว่าฝันแล้วพี่น้องก็เลยลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี เลย
ค่ะ
นะครับอ่าว่าจะพุ่นละว่าจะไปบ้านจังให้แม่หมูเพิ่นเล่าสู่ฟังก็เลยเอาบ่เป็นหยัง เออลงให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเลย
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
ค่ะให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ
อ่า ครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนที่เป็นห่วงแม่หมูเพิ่นกะอาการดีขึ้นแล้วละ
ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะผู้ชม
อ่าค่อยดีขึ้นแล้ว
ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลืออีกน้อยเดียวค่ะหายดีแล้วค่ะ
อ่าเอาให้ ให้โชคให้มาได้พี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ